เราไปกันที่เทศบาลนครนครราชสีมาวันนี้ได้มีการมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบ ภัย เหตุไฟไหม้ห้องแถวนะครับรวมเป็นเงินกว่า 160,000 บาทครับ ที่หน้าสำนักงานเทศบาลนครนครราชสีมานายประเสริฐบุญชัยสุขนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาเป็นประธานในการมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยจากเหตุอัคคีภัยเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมา ในเหตุไฟไหม้บ้านเลขที่ 259 หมู่ 1-7 ชัยนรงค์ ซอย 3 นะครับ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเสียหายทั้ง 7 ห้อง นอกจากนี้ยังลุกลามไปยังห้องพักที่อยู่ด้านหลังซึ่งเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวเสียหายอีก 6 ห้อง รวมแล้วถูกไฟไหม้เสียหาย 13 ห้องใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมงฮะจึงสามารถควบคุมเพลิงให้สงบลงได้มูลค่าความเสียหายหลายล้านบาทครับ
ค่ะ ซึ่งทางด้านเทศบาลนครนครราชสีมาก็ได้ดำเนินการช่วยเหลือเป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดรองราชการค่ะ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพ.ศ. 2562 ซึ่งก็มีผู้ประสบภัยได้รับการช่วยเหลือจำนวน 5 ราย ได้แก่นายเสกสรรศรีแก้วซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน นางสาวไพลินทองกลาง นายเฉวียงดิบประโคน นางสาวเจี๊ยบคงเพชร และนายประเสริฐช่วยงาน รวมกว่า 160,000 บาทค่ะ
นอกจากนี้นะครับนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาและคณะผู้บริหารได้ร่วมปะพูดคุยให้กำลังใจผู้ประสบภัย พร้อมฝากเตือนประชาชนในช่วงนี้นะครับให้หมั่นดูแลสภาพตัวบ้านพักอาศัยให้มีความปลอดภัยอยู่เสมอเพื่อป้องกันเหตุอัคคีภัยหรือวาตภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนนี้ครับ